ครับกล้องพร้อมครับสามสองหนึ่งครับ ครับผมเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ใครขึ้นรถอ่ะ นี่เดี๋ยวผมขึ้นไปครับ
สามสองหนึ่งครับ ขออนุญาตครับกดไลค์นะครับสามสองหนึ่งครับ ครับ ครับสามสองหนึ่งครับ อีกรูปครับ
หนึ่งสองสาม
ครับสามสองหนึ่งครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้รัฐมีรัฐมีช่วยลงมา เราขอตั้งงบประมาณสร้างรถนี้เพิ่มเติมเดี๋ยว มันมันเกิดประโยชน์
อ๋อตรงตรงทยาน
สอบครับผมบอกว่าทำเป็นประโยชน์ต้องรู้ก่อน
อ่าประสบปัญหาน้ำท่วมในตำบลสำนักแต้วสามหมู่บ้านมีหมู่ หมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่เจ็ด หมู่สองหมู่หนึ่งกับหมู่สองคือประสบภัยน้ำท่วมโดยตรงและหมู่เจ็ดคือ ถนน เข้าตัดตัดอ่าน้ำตัด เข้าหมู่บ้านไม่ได้ถ้า ทาง หน่วยงานของเราคืออบต ก็ได้จัด ทำครัว ได้แจกจ่ายให้ จัด ทำอาหารแจกจ่ายชาวบ้านมาสามวันติดๆแล้ววันละ พันห้าร้อยกล่องถึงวันเกือบสองพันกล่องทุกวันในในระยะเวลาสามวันก็มีหน่วยงานไม่ว่า หน่วยงาน ภาครัฐหรือเอกชนได้มาช่วย support สิ่งของไม่ว่าจะเป็นข้าวสารน้ำดื่ม ไข่ปลากระป๋องก็คือทาง กลุ่มแม่บ้านหรือว่ากลุ่มอสมในพื้นที่ ในตำบลสำนักแต้วได้ มาช่วยกันจัดสรรอาหารแต่ละมื้อให้กับพี่น้องใน ที่ประสบภัย ด้านน้ำท่วมก็ได้รับ การอ่าได้รับ ใช้ได้ ได้ไม่ ไม่เขาเรียกว่าสมบูรณ์ทุกประการคือไม่ติดขัด
ถ้าคิดเป็นครัวเรือนนี่ประมาณกี่ครัวเรือนได้ครับที่ได้รับผลกระทบ
ครับ ประมาณ ที่ว่าหมู่หนึ่งกับหมู่สองนี่ที่ประสบ เรื่องน้ำเข้าบ้านเลยนะประมาณ สี่ร้อยครัวเรือนครับ ทั้งหมดที่ประสบภัยโดยอ้อมก็ประมาณสี่ร้อยรวมประมาณแปดร้อยครัวเรือน ครับ
ครับผม